วันนี้นะคะเก๋มาบอกวิธีนะคะ 5 วิธีนะคะในการเป็นเพื่อนกับตัวเองทำไมเราถึงต้องเป็นเพื่อนกับตัวเองรู้ไหมคะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ เราคอยให้แบบว่าเหมือนแรงใจนะคะ หรือคอยทำให้กับคนอื่นเนี่ยมาเยอะแยะมากมาย เชื่อไหมคะ จนบางทีเราลืมกับการที่รักตัวเองหรือเป็นเพื่อนกับตัวเองยังไง วันนี้นะคะ 5 วิธีค่ะข้อแรกนะคะ นั่นคือการที่ดูแลตัวเองให้ดีทั้งกายและใจเหมือนที่เวลาเราดูแลเพื่อนหรือว่าคนที่เรารักนั่นเองค่ะ ดูแลกายนั่นก็คือการที่ทำให้สุขภาพเรานะคะ แข็งแรงเหมือนกับอย่างที่เขาบอกกันนะคะ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อันนี้เป็นข้อที่ถูกต้องเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการดูแลใจนะคะ คือเราทำอะไรที่เราคิดว่าเรามีความสุขนะคะทำไปเลยค่ะ นั่นคือการดูแลใจของเราค่ะ ข้อที่2นะคะ นั่นคือการที่เรานะคะ ควรที่จะชื่นชมตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเรามีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นหรือว่าดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถนะคะ หรือว่าร่างกายของเรานะคะ ตื่นขึ้นมาดูตัวเองในกระจกนะคะ แล้วก็บอกกับตัวเอง โอ้วันนี้เธอสวยนะ ผิวสวยยิ้มสวยนะคะ และถ้าเกิดว่าเราอยากจะพัฒนาในเรื่องด้านไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือความสามารถ เราก็แค่ไปเรียนรู้เพิ่ม และแค่เราพัฒนาไปทุกวันก็ชื่นชมตัวเองได้นะคะข้อที่3นะคะ นั่นคือการที่เรานะคะ พยายามที่จะตัดสินใจนะคะ หรือว่าเลือกทางเดินชีวิต หรือว่าทำอะไรก็ตามนะคะ ที่เราคิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่เสียใจ และข้อนี้นะคะ เป็นข้อที่เก๋มักจะทำทุกวันเลยค่ะ ว่าแบบ เราจะตัดสินใจแล้วทำไปเลยนะคะ กับสิ่งที่เราคิดว่าวันพรุ่งนี้เราแบบรู้สึกว่าเราจะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราจะทำ แล้วรู้สึกว่าทำไมเอ๊ะเราไม่ทำ ทำไปเลยค่ะ ข้อที่4นะคะ นั่นคือเราเลือกเพื่อนหรือคนที่อยู่ข้างกายนะคะ ที่เขาชื่นชมเราในความเป็นเรานะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกคนนะคะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะเลือกเพื่อนหรือเลือกคนที่อยู่ข้างตัวเรานะคะ ที่ชื่นชมในความสวยของเราในแบบที่เราเป็นค่ะข้อที่5นะคะ นั่นคือข้อที่พยายามให้เรานะคะ คอยสังเกตนะคะ ความต้องการของเราแล้วก็การตัดสินใจนะคะ เหมือนที่เวลาเราคอยเตือนเพื่อนเสมอนะคะ ก็กลับมาเตือนกับตัวเองว่าความต้องการของเราซึ่งจริงๆบางครั้งเป็นกิเลสหรือสิ่งยั่วยุเนี่ยค่ะ ว่ามันโอเคไหมนะคะ แล้วก็คอยเตือนตัวเองไว้เหมือนที่เราคอยเตือนเพื่อนค่ะ แค่นี้เองนะคะ แค่5ข้อง่ายๆ แค่ทำทุกอย่างเหมือนที่เราทำกับเพื่อน ทำกับคนรัก และหันกลับมาทำกับตัวเองค่ะ รับรองค่ะว่าชีวิตเรานะคะจะมีความสุขขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ